สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามารับชมรถ Toyota Corolla Altis อีกเช่นเคยคันนี้สีบรอนซ์เงิน ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79 ค่ะ เครดิตดี อัพยอดจัดฟรีดาวน์ได้นะคะ คันนี้สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาความสะอาดง่ายค่ะ ตัวนี้เป็น Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2018 เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 100,000 กับอีก 60,000 โลค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นนะคะ จะอยู่ที่ 6,900 6,958 อตีไป 7,000 ค่ะนะคะ การันตีสภาพเดิมอีกเช่นเคยสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม ติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถยนต์มือ 2 คัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ และคลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งพาทุกท่านมาพบกับรถ Toyota Corolla Altis ที่ได้ฉายาว่าอึดถึกทนค่ะคุณลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะไม่ใช่รถแท็กซี่นะ เราดูได้จากหลังเล่ม คันนี้เป็น Altis 1.6G ปี 2018 ค่ะ การันตีสภาพเดิมไมล์เพียงแค่ 160,000 เท่านั้น หากนำรถออกไป เจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยเรายินดีซื้อคืนค่ะคุณลูกค้าค่ะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินเป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่าย และดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79 นะประวัติเครดิตดีผ่อนดีผ่อนตรงอัพจัดยอดฟรีดาวน์ได้ลูกค้าชอบถามหลายๆท่านว่าฟรีดาวน์ไหมอยู่ที่เครดิตลูกค้าค่ะนะคะถ้าประวัติเครดิตดีผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ มีประวัติเครดิตตรงนี้นะคะ ก็สามารถอัพจัดยอดฟรีดาวน์ได้ค่ะ มาดูในเรื่องของอาชีพด้วยนะคะ ตรงนี้หรืออยู่อาชีพอื่นๆก็สามารถออกได้รถทุกกรณี แต่ว่าเราต้องมาดูอีกทีหนึ่งในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจ ยกหูโทรหาสอบถามได้เลย 0961984963 หรือว่า 0954864565 ค่ะ อย่าเก็บไว้ในใจนะเรื่องเครดิต ยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้ปรึกษาฟรีค่ะ คุณลูกค้าคะคันนี้นะคะ 409,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,958 อ่ะปัดไปนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,000 เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆคันค่ะนะคะ คันนี้ไฟหน้าได้เป็นไฟ multi-reflector หรือว่าไส้ไฟฮาโลเจนนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้ง่ายนี้ไฟเดิมจากโรงงานเลย กระจังหน้านะคะคันนี้จะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมค่ะ เป็นโฉม minor change โฉมนี้นะคะจะเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2016 นะคะ ปลายปีนะเริ่มต้นปี 2016 ปลายปีนะคะ การันตีสภาพเดิมเลยมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะคันนี้ให้ดูด้านหน้าใกล้ๆนี่นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้า มาดูไฟฝั่งนี้ ไฟเดิมจากโรงงานค่ะ ไม่มีรอยแตกไม่มีคราบไอน้ำเกาะนะคะ บางทีนะคะอาจจะมีหินกระเด็นบ้างเล็กน้อยนะคะ ตรงนี้ที่ลูกค้าเห็นนะที่น้ำหนึ่งไม่เก็บเนี่ยน้ำหนึ่งเหอะอยากให้ลูกค้าได้เป็นสีเดิมแต่ถ้าลูกค้าสนใจเป็นคันนี้แล้วนะคะ โอเคเอาคันนี้แล้วตกลงคันนี้อยากให้เก็บเราเก็บให้ เราปรับสภาพให้ค่ะนะแต่ว่าบางทีเล็กๆน้อยๆบางทีเราไม่เก็บก็คือเราอยากให้ได้แบบสีเดิม แต่ถ้าลูกค้าโอเค เก็บให้หน่อยเก็บให้พี่หน่อยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ สีใหม่ไม่เป็นไรน้ำหนึ่งเก็บให้นะคะ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยบางทีเราก็อยากให้ลูกค้าได้สีเดิมๆเนาะแต่ถ้าลูกค้าโอเค อยากให้เก็บเราเก็บให้ค่ะ เพียงแค่บอกมาเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของแม็กแล้วก็ยางนะคะ ก็ได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานค่ะ ตัวนี้ได้ยางปี 2023 นะ จะเป็นยาง Dunlop ปี 2023 ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือสัปดาห์ที่ 28 นะคะ 28 23 คันนี้นะคะ ซีรีส์ยางนะคะ จะอยู่ที่ 205/55 R16 ก็คือแม็กขอบ 16 นิ้วนะคะ ก็ตรงร่องรอยตรงนี้สามารถเข้ามาดูได้เข้ามาทดลองขับได้ถ้าให้เก็บเราเก็บให้นะคะ ทุกคันเราเก็บให้ค่ะ ได้ดิสเบรก4ล้อด้วยนะคะ แล้วมาดูซุ้มล้อใกล้ๆเนี่ยค่ะ ก็โช้คเดิม การันตีสภาพเดิมเลยคุณลูกค้าค่ะสามารถเข้ามาทดลองขับได้นะคะ เข้ามาดูได้นะคะพาช่างเข้ามาได้เลยนะคะ น้ำหนึ่งมั่นใจตัวรถอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าขาเข้ามาดูได้มาทดลองขับได้ค่ะนะด้านข้างนะคะสันเหลี่ยมคมก็ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะแล้วตรงนี้ก็เป็น Duo VV TI นะคะ ก็กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยรุ่นนี้นะคะโฉมปี 2018 ขึ้นไปเนี่ยก็จะได้เป็นแบบว่าเปิดปิดเป็นพับอัตโนมัติเลยนะคะ ถ้าเรากดเปิดเนี่ยค่ะ กุญแจได้กุญแจ 2 ดอกนะคะ ได้กุญแจ 2 ดอกนะคะ ก็เปิดปิดอัตโนมัตินะคะเนี่ยค่ะ ถ้าเราพับต้องเป็นรุ่นปี 2018 ขึ้นไปนะคะ ถึงจะสามารถทำได้นะคะ นี่อ่ะกระจกเดิมนะคะ ด้านข้างสัญญาณการขโมยจากโรงงานค่ะ คุณลูกค้าคะมาดูด้านข้างตรงตัวน็อตกันบ้างดีกว่าน็อตก็จะได้น็อตสภาพเดิมสวยเลยนะคะคันนี้ไม่ใช่รถแท็กซี่นะลูกค้าหลายๆท่านจะบอกว่าเอ๊ะรถแท็กซี่หรือเปล่านะคะอ่ะนี่ให้ดู ในเรื่องของลำดับนะคะ นี่ให้ดูลำดับที่1นะคะ ได้เป็นลำดับที่1นะนี่ทะเบียนรถถูกต้องนะคะลำดับที่1ทะเบียนรถถูกต้องคันนี้เป็นรถบริษัทค่ะนะคะ เป็นรถบริษัทเอกชน เป็นรถหน่วยงาน ได้ลำดับที่1ลูกค้าค่ะ ลูกค้าเอาไปใช้งานนะคะ เป็นขับมือสองแท้แน่นอนค่ะไม่ต้องกังวลเลย อันนี้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน ไม่ใช่รถแท็กซี่แน่นอน ที่เปิดด้านนอกเป็นโครเมียมค่ะนะคะ ที่จับก็จะได้เป็นเนี่ยค่ะตรงนี้ ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินนะคะ ที่เปิดด้านนอกนะคะ ก็เป็นโครเมียม ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินค่ะ ตรงนี้เป็นสีดำนะคะ ด้านข้างค่ะแสนเหลี่ยมคมด้านข้างนะคะ รอยเมคอาร์ตต่างๆ ประตูไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะคะ ตัวน็อตต่างๆ ฝั่งนี้แผ่นเพจปี 2018 ค่ะ นี่ค่ะ ตัวน็อตก็สภาพน็อตเดิมสวย คุณลูกค้าค่ะสามารถเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับได้ เข้ามาดูได้เลย ให้ดูด้านข้างของตัวรถตัวน็อตรอยเมคอัพต่างๆ ชัดแจ๋วเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้แผงประตู นี่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของรอยกระดูกงูตรงด้านข้างตรงนี้น้ำหนึ่งไม่ค่อยอยากจะดึงนะคะ เพราะว่าบางทีมันงัดกันเยอะ <laughs> นะแต่ว่าลูกค้าอยากให้ดูก็ดูได้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แต่ถ้าลูกค้าสามารถที่ลูกค้าสะดวกเข้ามาดูก็สามารถเข้ามาดูมาเปิดดูตัวได้ด้วยตัวคุณเองเลยนี่ค่ะ ตัวน็อตต่างๆ ตรงนี้ก็เป็นรอย อันนี้ไม่ได้ชนมานะคะ ก็จะเป็นรอยครีบนะคะที่ โรงงานนะคะ หรือว่าที่เขาผลิตเนี่ยเขาจะใช้ตัวครีบเนี่ยครีบปุ๊บแล้วก็ยกนะคะ เนี่ย อันนี้ก็คือเดิม ถ้าตรงเนี้ยเมื่อกี้ถ้าตรงเนี้ยมันไม่มีแล้วเป็นสีปืดออกไปนะคะ มีเหมือนโป๊ะตรงเนี้ยนะก็ถือว่าโดนมาทำมานะคะอ่ะนี่ มาดูล้อด้านหลังกันบ้าง อันนี้ก็คือยางเนี่ยก็ได้ชุดเดียวกันเลย ยางดันลอปชุดเดียวกันเลยนะคะดิสเบรก4ล้อค่ะนะคะ ได้ดิสเบรก4ล้อเลย ได้ดิสเบรก4ล้อนะคะ แล้วก็ยางเป็นยางดันลอปชุดเดียวกันค่ะ28 23นะคะ สัปดาห์ที่28นะก็แม็กขอบ16 นิ้ว การันตีสภาพเดิมค่ะคุณลูกค้าค่ะ มาดูด้านหลัง รถเนี่ยน้ำหนึ่งมั่นใจได้เลยนะคะว่าโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำได้เป็นโครงสร้างเดิมๆแต่ว่าเราก็ต้องมาดูอีกทีเนาะในส่วนของช่วงลงช่วงล่างตรงนี้เราปรับเราเก็บงานให้ อันนี้คือเราพูดตรงๆนะคะ เราพูดตรงๆเนี่ยค่ะ ดูด้านใต้ล่าง เราเก็บงานเราภาพให้ค่ะลูกค้าค่ะ นี่ สนใจหลังนี้ก็มีเซ็นเซอร์กะระยะนะคะเซ็นเซอร์ถอยนะได้เซ็นเซอร์ถอยด้วย2จุดแล้วก็ด้านหลังนี้ก็สามารถเปิดได้นี่ ด้านหลังนี้ห้องเก็บสัมภาระกว้างมากๆ Altis เป็นรถที่ห้องเก็บสัมภาระบรรจุได้เยอะ ห้องโดยสารนั่งสบายนะคะ แล้วก็เดินทางไกลไม่ด้วยนะคะ มาดูตัวน็อตกันค่ะลูกค้าค่ะนี่ ให้ดูตัวน็อต น็อตเดิมๆนี่ค่ะน็อตเดิมๆกระจกด้านหลังกระจกเดิม รอยเมคอัพเดิมๆไฟท้ายไทโคยิโตะเดิมแท้จากโรงงานมั่นใจได้นี่ เนี่ยค่ะ ไทโคยิโตะเดิมแท้จากโรงงาน ตัวน็อตต่างๆนี่ค่ะ สนใจนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ 0961984963 เรามีหลายรุ่นหลายคันนะ ตอนนี้เอาติดเข้ามาเยอะมากนะคะ ทั้งสีดำสีขาวคุณลูกค้าหาสนใจสีไหนสอบถามเข้ามาได้เลยอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงก่อนปล่อยเราใส่ให้เนี่ยค่ะ อาจจะมีรอยถลอกบ้างเล็กน้อยเพราะว่าบางทีเนาะยางเยิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เครื่องมือบางทีเราก็ใส่ในนี้ก็จะมี โดนขูดบ้างแต่ตรงเนี้ยไม่มีรอยตัดต่อไม่มีแบบว่า รอยเชื่อมแน่นอนการันตีสภาพเดิมเนี่ยค่ะคานด้านหลัง คุณลูกค้าขา สนใจยังไงก็ยกหูโทรหาในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจอย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งโทรยกหูโทรมาได้เลยนะคะดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79 ค่ะการันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ นี่สันเหลี่ยมคมด้านข้างสวยจริงอะไรจริงนี่ดิสเบรก4ล้อค่ะยางชุดเดียวกันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะที่เปิดด้านนอกก็จะ มีแถบที่เป็นโครเมียมนะคะเพิ่มเข้ามาก็ทำให้ผมบอกว่านี่แหละคือ Altis เบาะนะคะจะได้เป็นเบาะหนังถุงลมนิรภัย7ใบนะคะแล้วก็กระเป๋าเอกสารจะอยู่ด้านหลังของผู้โดยสารตอนหน้านะคะมี ISOFIX สามารถเชื่อมต่อกับ คาร์ซีทได้มีแผ่นยางรองให้เรียบร้อยค่ะด้านหลังนะคะรุ่นนี้จะได้เป็นปลั๊กไฟนะคะก็มีเสียบที่เสียบ USB ให้นะคะก็ ทั้งสองรูด้วยกันนะคะสายชาร์จ นี่ค่ะแผงประตูนะแผงประตูด้านข้างสีดำตัดกับสีเบจสีครีมนะคะที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมด้านข้างก็ได้กระจก ที่เป็นตาโตโยต้านะคะแล้วก็ตัวนี้นอกจากที่เรา กดเปิดปิดปลดล็อกนะคะล็อกหรือว่า กดเปิด กระจกมองข้างเขาก็จะพับ อัตโนมัติให้แต่ว่าตรงนี้นะคะถ้ากระจกอยู่ถ้ากุญแจอยู่ใกล้ๆไม่ใช่กระจกสิกุญแจอยู่ใกล้ๆเราก็สามารถนะคะ สัมผัสได้เห็นไหม อันนี้คือล็อกแล้วนี่คือล็อกถ้ากดเปิดก็คือเปิดเพียงแค่กุญแจอยู่ใกล้ๆค่ะก็สามารถทำได้มาดูห้องโดยสารด้านหน้าค่ะนี่ค่ะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะมีฟังก์ชันด้านซ้ายค่ะกดปุ่ม push start คุณลูกค้าค่ะนี่กดปุ่ม push start นะคะก็เหยียบเบรกกด start engine start นะคะก็ตรงนี้ก็เปิดปิด เครื่องดับเครื่องตรงนี้กระจกมองข้างพับไฟฟ้าและก็ปรับไฟฟ้าตรงฝั่งนี้ นี่ค่ะกระจกก็เป็นกระจก ไฟฟ้าทั้ง4บานเลยนะคะ มาดูข้อมูลรถสักนิดนึงคันนี้นะคะ Toyota Altis นะคะไปแล้ว <laughs> 400,000 กับอีก 9,000 บาทนะคะปี 2018 นะคะเดี๋ยวน้ำหนึ่งสตาร์ทรถให้ดู มาเหยียบเบรกกดปุ่ม start ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น AUX USB นะคะอยู่ตรงนี้อ่ะแอร์ก็จะเป็นแบบอนาล็อกนะคะก็สามารถปรับอุณหภูมิได้นะคะแบบ หมุน AUX USB นะคะเครื่องเสียง FM AM เนี่ยค่ะคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็น รุ่นนี้นะคะก็จะได้เป็นสี two-tone ค่ะ three tone ด้วยนะถ้าที่เปิดก็จะเป็นวัสดุสีเงินนะคะแล้วก็ที่เปิดด้านในก็จะเป็นโครเมียมก็จะเป็นสีดำตัดกับสีเบจ ไฟอ่านแผนที่ด้านหน้านะคะ แล้วก็ที่บังแดดมาพร้อมกับกระจก แล้วก็มีไฟให้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ มีไฟ ให้ด้วย แล้วก็มีกระจก มีไฟ ด้านหน้าค่ะ แล้วก็มีไฟ ตรงกลางให้ด้วยนะคะ ก็คันนี้ก็ได้เป็นแบบ เกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะ นี่ก็มี power outlet ให้ อันนี้ก็มีช่องใส่แก้วน้ำให้ แล้วตรงนี้ก็มีเป็นชั้น 1 ชั้น เปิดมาอีก 1 ชั้นค่ะ นี่ค่ะ การันตีสภาพเดิมเลยพวงมาลัยนะคะ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยให้นะ ก็ปรับวิทยุนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ คุณลูกค้าค่ะ การันตีสภาพเดิมคันนี้นะคะ เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน แล้วก็ได้กุญแจ 2 ดอกด้วยนะคะ ได้กุญแจ 2 ดอก นี่สีบรอนซ์เงิน การันตีสภาพเดิมเลย เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ สนใจยังไงสอบถามทักเข้ามาได้นะคะ นี่ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงยังคงสภาพเดิมสวยค่ะ คันนี้ก็มีสติ๊กเกอร์มก.อยู่ครบชัดเจน รอยเมคอาร์ตต่างๆค่ะ เนี่ยค่ะ สนใจสามารถเข้ามาทดลองขับได้ คันนี้ Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2018 เลขไมล์ 160,000 ค่ะ ก็ 400,000 กับอีก 9,000 โลค่ะนะคะ 160,000 โลค่ะ ราคา 400,000 กับอีก 9,000 บาท ไมล์ 160,000 โลนะคะ ราคา 400,000 กับอีก 9,000 บาท คุณลูกค้าขาน้ำหนึ่งมึนเมางงไปแล้วนะคะ ราคา 400,000 กับอีก 9,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,900 นะคะ ก็ตีไป ผ่อนเริ่มต้น 7,000 ผ่อนเริ่มต้น 7,000 ลูกค้าดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79 นะ ลูกค้าในเรื่องของการผ่อนเครดิตต่างๆ ก็ขึ้นอยู่กับ ดอกเบี้ยก็ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าด้วย ในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ เราจะเช็คให้ แล้วก็น้ำมันเครื่อง อันนี้เป็นเครื่อง Duo VVTi ค่ะ นี่ อันนี้ก็คือห้องเครื่องด้านหน้า สนใจยังไงก็ยกหูโทรหาสอบถามได้เลย เครื่องเดิมค่ะ ถ้านำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถัง นำหลักฐานมาได้เลยนะ เรายินดีซื้อคืน เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะนะคะ การันตีสภาพเดิมได้ เอาละค่ะ คันนี้เป็น Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2018 เลขไมล์ 100,000 กับอีก 60,000 โล ราคาตั้งขายนะคะ อยู่ที่ 409,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ตีไป 7,000 ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ประวัติเครดิตดี ผ่อนดีผ่อนตรง อัพจัดยอดฟรีดาวน์ได้นะคะ แต่ถ้าดาวก็จะดาวอยู่ประมาณ 2-3 หมื่นประมาณนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ สนใจรายละเอียดยกหูโทรหาได้เลย 0961984963 หรือว่า 0954864565 คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ